LWC ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ระเบิดศึกแห่งศักดิ์ศรีที่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันศึกมวยรอบเงินไชโย เอกแมนทัวร์นาเมนต์พิกัด 147.5 ปอนด์มวยสายลุยวงในสุดแกร่ง ยอดจักริดสจเปียกอุทัยจากนครราชสีมา มวยสายจัดจ้านก้องชายแดนเพชรปตอจากนครราชสีมา มวยกำปั้นทะเลทราย อดัมเบนวาวา จากโมร็อกโก แซมบ้าก้านยาวจอมหวด จอร์จเฟเรราจากบราซิล คู่เอกมวยไทยลุมพินีพิกัด 152 ปอนด์ มวยเก๋าครบเครื่อง แสนสิริมรัตนบัณฑิต จากพระนครศรีอยุธยา พบกับเปอร์เซียสายบวก โมฮัมหมัด ราเมซานี จากอิหร่าน พร้อมคู่มวยสุดระทึกอีกเพียบที่จัดให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทุกวินาที ศึกมวยไทยนานาชาติลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ถ่ายทอดสดวันนี้ทางช่อง 8 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป การกีฬาแห่งประเทศไทย Sport Authority of Thailand เงินชโย ประกันเงินด่วน ครบจบที่เงินชโย